Five, four, three, two, one.
หม่องนี่สยามสแควร์พี่น้อง มาเบิ่งเลย หม่องเด็กน้อยเต้นนี่ โอ้ย โอ้โห คน สุดยอดอีหลี เขยภูไทมาเปิดกล้องอีกแล้วนี่ หม่องเด็กน้อยเต้นนี่ คนหลายอีหลี เด็กน้อยเกาหลี ญี่ปุ่นเนาะ ไทยก็มี
Five, four, three, two, one.
โอ้ เขยภูไทพาย่างเลาะฮอบๆ อ้อมๆ เลยนี่
เพลงนี้ทั้งร้องทั้งเต้น Dreamcatcher เป็นคนทำทั้งหมดนะคะ ต่อไป ไม่ได้เลยอะ เพลย์ลิสต์อะ Let's go ให้ใจเป็นเพื่อน แฟนกัน
สุดยอด สยามสแควร์พี่น้อง โอ้ย
ไม่ต้องมีกฎ
Five, four, three, two, one. Four, three, two, one.
แต่มันรักจริง เย้ คนไม่คุย
Three,
ต่อเลย
two, one.
แล้วทันใดนั้นโทรศัพท์มันก็แจ้งเตือน ข้อความที่สะเทือนหัวใจ ไปเลยน้อยนะ จะไปเลยน้อยนะ พูดไปก็หลายบอก เธอแย่บ่อยๆ แต่ให้ฉันต้องคอย อยากให้ อยากให้ อยากให้เรา วันหนึ่งเธอจะบอกรักกัน อีกวันไม่ให้ความสำคัญ ไลฟ์บอย เฮ้ย ไม่เอาละ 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 อยู่ไปกับเธอก็ไลฟ์บอย ไม่เอาละ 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 เฮ้
Five,
เฮ้
four, three,
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว คันใจมาก็ต้องยาวไปสอดแจ้ง วันนี้จัดไป คืนนี้มันยังไงเอาใครเอาก่อนนะ คืนนี้ว่าไง มาใจเอาใครเอาก่อนนะ ไปจ้า ใครไม่เอาเรื่องไม่แคร์ไปจ้า ใครไม่เอาเรื่องไม่แคร์ไป
Five, four, three, two, one.
คนเยอะมากเลยพี่น้อง เขยภูไทขอจบคลิปก่อนส่ำนี้ ไปหาทำเลถ่ายคลิปอีกก่อน เผื่อมันโดนลิขสิทธิ์เนาะ ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง